สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมเพื่อนๆนะครับในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทาง3ลาวก่อนรอบดึกนะครับพี่ๆเนาะสายด่วนนะครับต้องขอโทษที่ลงแนวทางช้านะครับวันนี้เพิ่งทำธุระเสร็จนะครับพี่ๆเลยรีบลงแนวทางให้พี่ๆสมาชิกนะครับเนาะวันนี้ต้องขอโทษที่ไม่ได้สรุปผลให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับเนาะผลเมื่อคืนนี้นะครับผมขอไป แนวทางวันนี้เลยนะครับก่อนไปรับชมนะครับฝากคำเตือนทุกครั้งแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับแล้วก็พี่ๆสมาชิกท่านใดที่สนใจอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์หรือว่า ไปที่หน้าช่องทาง YouTube ได้นะครับเนาะก็กดเข้าไปตรงรูปโปรไฟล์แล้วขยับเลื่อนลงมานิดๆนะครับลองหาเลื่อนดูคำว่าชุมชนเนาะก็จิ้มเข้าไปแล้วก็จะเห็นผมโพสต์ QR Code ไว้ก็สามารถเพิ่มเพื่อนเข้ามาทักทายสอบถามกันได้นะครับพี่ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับลาวสามัคคีคืนนี้ผมให้ไปที่เลข 8 กับเลข 4 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 4 43 46 45 นะครับ 83 86 85 3 ตัวให้ไปที่ 8 4 5 นะครับผม ส่วนลาวสามัคคีนะครับ VIP นะครับลาวสามัคคี VIP ผมให้ไปที่เลข 3 กับเลข 7 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 3 นะครับผม 31 35 38 71 75 78 3 ตัวให้ไปที่ 7 3 8 นะครับผม ส่วนลาว VIP ลาว VIP นะครับผมให้ไปที่เลข 9 กับเลข 3 นะครับพี่ๆสายรูดให้ไปที่เลข 9 91 94 96 31 34 36 3 ตัวให้ไปที่ 391 นะครับผม แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผม3ลาวก่อนรอบดึกเนาะน้องแอดก็ขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมค่ำคืนนี้ขอให้โชคดีนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ